ความรักของชาวราศีกันเดือนกันยายนแม่หมอบอกเลยว่าให้10เต็ม10ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง10ถ้วยและ10เหรียญ happy ค่ะ คนมีคู่ happy มีความสุขนะคะ ใครอยากได้ลูกมีโอกาสได้ลูกนะคะ แล้วก็มีโอกาสจะได้เป็นเด็กผู้หญิงอ้วนท้วมจ้ำม่ำน่ารักเลยค่ะ แล้วก็ คนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามาค่ะ happy มีความสุข lucky in game in love ทุกอย่าง jingle bell นะคะ ดีมากๆ มีโอกาสเป็นคนไกลค่ะ The World นะคะ หมายถึงคนไกลสื่อออนไลน์ต่างชาติได้หมดนะคะ หรือหมายถึงการจุดเปลี่ยน ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จากคนโสดเป็นไม่โสด หรือคนมีคู่ก็แบบได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่งงานหรือมั่นหมายกันเป็นข่าวดีมากๆ การคนรักที่มีปัญหา เคสที่มีปัญหาในอดีตนะคะ ก็จบไปนะคะ แล้วก็อย่าไปรื้อฟื้นหาตะเข็บอะไรที่ไม่ดีก็ช่างมันนะคะ คุณเองเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดใจเป็น introvert นะคะธาตุดินเนาะแต่ว่าถ้าเปิดใจเข้ามาแล้วคุณก็ไม่ค่อยที่จะแบบเปิดแบบไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์บ่อยๆ รักแล้วก็รักเลย เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีข่าวดีให้กับคุณนะคะ happy ค่ะ ยินดีด้วยกับชาวกันทุกคนค่ะ